สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาผมมาพ้อกับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อากาศที่เย็นๆพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า หมอกำลัง สิมาให้อาหารแล้วพี่น้องมื้อนี้ อาหารเพิ่นก็ เป็นนกเนาะพี่น้อง นกกระจอกน้อย นกกระจอกนกกระจาบน้อยเฮานี่แหละพี่น้อง โอ้ เสียงอ้อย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 อยู่เพิ่นอยาก ไม่ใส่ อยู่ในใส่ เออภาพมันมืดว่ะพี่น้องจังไดเนี่ย เพิ่นอยากพี่น้องมา แล้วสิเอาออกมาให้กินอยู่นอกเพิ่นสิกินหรือบ่ บ่มั่นใจว่าเพิ่นสิให้จับหรือบ่ สิได้เอาเสือกผูกขาเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเป็น ตัวใหม่ <coughs> โอ้ยหมอก็อาย ย้านเพิ่นบินไปซะเนาะมันบ่ทัน มาคัก ไปไหม ยังย้านเขาอยู่ เดี๋ยวสิเอาออกมาให้เพิ่นกินอยู่นอกพี่น้องเอ้ย สิเอาออกมาให้กินอยู่นอกพุ่นล่ะพี่น้อง เอากิน น่า ให้อาหารเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นนกน้อยพี่น้อง ให้เพิ่นกินเองเพิ่นโลดบ่ต้องป้อนเพิ่นดอก ผมบ่ทันได้หวี <coughs> หน้าบ่ทันได้ล้างพี่น้อง พู้น เบิ่ง อันตัวนี้ก็เป็นขาส่งขากางเกงเฮามันขาดแล้วเฮาก็ตัดเอามาเฮ็ดซบมือ เบิ่งเพิ่นกินพี่น้องว้ากรงเล็บมันเบิ่ง เบิ่งกรงเล็บมัน เจ้าอินทรี พี่น้อง ขาเหลืองพี่น้อง อ่าศพมันหั่นคมกว่ามีดเฮาอีกพี่น้อง หิวหิวหักเล่นโตพี่น้องเอ้ย ห้องเอาออกมาบ่อยากออกมาอีก เล่นโตหมู่ผู้หมู่แหน่ ทั้ง ทั้งศพทั้งเล็บ เป็นตาย้านพี่น้อง เราต้องให้อาหารเพิ่นนี่เช้าเที่ยงเนาะ ตอนแลงบ่ได้ให้ เที่ยงกับเที่ยงบ่ายๆบ่เลยพี่น้อง ให้ประมาณ <coughs> แปดโมงเช้าแล้วก็ สิบสี่โมงแลงพี่น้องปาดเบิ่ง ขี้ศพมันพี่น้อง เนยไก่ด้วย หัวมาจกตากันนี่ตายเด้อ โอ้ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กรงเล็บมันแหลมคมมันก็สะเอะ พิลึกสุดยอดเลยพี่น้องกรงเล็บเพิ่นกับศพเพิ่นน่ะนะ อ่าตัว
เนาะมันดัง
สุดยอดสุดยอด
ดังมันบ่ดัง
ผู้ ผู้ อ่าตัว
นะนี่
มาทันได้หวีฮอดผมมาทันได้ล้างฮอดหน้าหมอฮะ
ศรัทธา
ให้อาหารแล้วกินก่อน ให้แล้วให้อินทรีย์เพิ่นกินเหยื่อแล้วเฮาจังกินน้ำลังเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเพิ่นจีกนก จีกอาหารผู้ ตัวนี้เป็นแล้วอ่าแล้วแดงพี่น้อง
ศรัทธามาร่วม
กับบ่ฮู้คักว่าแล้วแดงเลยแล้วยังขาสีเหลืองๆกับตัวสีแดงๆพี่น้อง งามบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ
หนึ่ง เจ็ดสิบสามพัน
กินขนาดได้ได้พี่น้องเอ้ย
เออ สี่แสนเจ็ดสิบสามพันกับสี่สิบบาท
เบิ่งเอาพี่น้องกรงเล็บเพิ่น
เออ
อ่าตัว
มันก็ นะ
จีกินปวดๆเลยพี่น้อง
นี่ก็มี ครอบครัวของท่านคงศิลคร
ต้องให้เพิ่นกินทุกๆเช้า
สี่
แล้วก็ทุกๆบ่ายไปจังซั่นล่ะพี่น้อง
สิบพัน
เราต้องได้หานกน้อยมาไว้ให้เพิ่นตลอดเลยพี่น้อง
มาเมื่อ
เพราะว่าอาหารอย่างอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่า
มา
เป็นนกน้อยเป็นหยังแหละเพิ่นสิมักพี่น้อง
การจะออกจากบ้านตรงตรง
เป็นหนูไปจังซั่นพี่น้องหนูที่มาหากินข้าวแถวเล้าข้าวเฮาน่ะ
ขอให้มีมัน
เอามาให้
เป็นธรรม
มาให้เพิ่นกินเป็นอาหารเหยื่อเพิ่นเป็นเหยื่อเพิ่นเนาะ
เด้อ
มึงกินก็สิซ่าๆแน่ละได้นี่
เจ้า
อิ่มบ่เลยจังใด
นั่งนั่งให้เจ้าทุกข์หวังดัง
โอ้
ในใจใจเจ้า
ที่ซบมันกรงเล็บมันพี่น้องมึงดูนี่นี่
โลกา
กรงเล็บมันนี่
วัดไหลหายจาก
เอ้ยตาย้าน
เจ้าน้ำเจ้าโคสยามเด้อตามของเขา
โอ้
เออ เวลา
กรงเล็บมันแหลมคม
แปดสิบสามพันกับสี่สิบบาทตื่นอีก พี่น้องบ้านขนมตา
<coughs>
มาจากฝั่งไทยภายเรือแต่นี่
พูด อ่าตัว
ร่วมกับข้าบริจาค
สุดยอดพี่น้อง
ที่
กรงเล็บเพิ่น
เอากา
เลี้ยงไว้ไว้เพราะว่าหายากพี่น้องมันสิสิจับได้เป็นๆน่ะนะพี่น้องเอ้ย
สรุปให้ได้เด้อ
เฮาสิเลี้ยงไว้
สรุปเบิ่งเด้อ
เลี้ยงไว้จน
นี่แหละ
จนพู้นแหละจนมันหมดอายุของมันพู้นแหละพี่น้อง อายุมันก็บ่ฮู้ว่ามันจักปี ฮู้แต่ว่า อายุยืนพอสมควรเนาะ สัตว์ปีกเฮาตัวใดอายุยาวกว่าหมู่พี่น้องฮู้จักอยู่บ่ หมอหมอก็เบิ่งในหนังสือดอกบ่ฮู้คักดอก อีกาดำหั่นน่ะพี่น้องอายุยาวกว่าหมู่หมดจำนวนสัตว์ปีก อีกาฮ้องกากาอีกาดำหั่นน่ะพี่น้อง อายุเพิ่นยาว ยืนหั่นนะ ยืนที่สุดในจำนวนสัตว์ปีกเนาะ แน่เมื่อแล้วว่านี่ เมื่อแล้วบ่ให้สู้แน่โอ้ย สิสู้สู้นก็บ่อยากให้สู้น กินอาหารเขาแล้วอยากไปนะ อุ้ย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  ขึ้นมานี่โอ้ยเขากงคือเก่าได้บัดนี้นะ เบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอด สุดยอดความงามของเพิ่น กินกินแล้วก็สิเอาเขาอยู่กงคือเก่าพี่น้องวันนี้นะ ไปเบิ่งตอนเขากงนี่โอ้ลำบากหลายพี่น้อง อืมบ่ยอมจากเขาบ่จากเขามันเล่นโตพี่น้อง จะใช้ทางเขานี่ มีหมองได้ในใส่เขานี่ เอาละพักเบรกสำนี้เนาะพี่น้องมีแต่จะเอา เจ้าอินทรีเพิ่นเขานอนกงพี่น้อง เขานอนกงแล้วก็ ให้เพิ่นพักผ่อนพักผ่อนพี่น้องโอ้สะเออ เอาละบ๊ายบายด้วยนี่ยิ้มใส่กล้องโน่นนี่ยิ้มใส่กล้องโน่นนี่ ยิ้มใส่กล้องนี่นะยิ้มใส่กล้องนี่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  นี่นี่ยิ้มใส่กล้องนี่นี่ ยิ้มใส่กล้องตอนนั้นจะพาไปหาอะไรนกน้อย อาพักเบรกวันนี้ คลิปนี้เนาะพี่น้อง ขอฝากสำนี้ ตอนนี้อยู่กับเจ้าอินซี อินซีคนงาม ขี้ซบเพิ่นพี่น้องเบิ่งคัก แหลมคมคักพี่น้อง อาฝากสำนี้เนาะพี่น้องแล้วพอกันคลิปหน้าอีกพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง